สวัสดีครับ ผมชื่อปีเตอร์เดรี่ครับ รับบทเป็นวิกเตอร์บุนเทอร์ทูนครับ ก็เป็นตัวละครที่เขาเป็นนักศึกษาในช่วงเวลานั้นนะ คือความน่าสนใจคือในตัวเขาเลยครับ personality ของเขาทั้งหมดทั้งมวลเลย ไม่ว่าจะในการเชื่อของเขา ความกล้าของเขา เขากล้าที่จะพูด เขากล้าที่จะรัก กล้าที่จะสู้ เขากล้าที่จะแคร์คนรอบข้างเขา เขากล้าที่จะเป็นตัวเอง ถ้าเขารักใครเขาก็กล้าที่จะรักคนนั้น แล้วเขาก็เป็นคนที่อยากสร้างความเปลี่ยนแปลง เขาอยู่ในกลุ่มประท้วง กลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงเวลานั้น แล้วเขาก็เชื่อในอุดมการณ์มาก จนถึงแบบ เขาลุกขึ้นพูด ลุกขึ้นสู้ เพื่อสิ่งที่เขาเชื่อว่าใช่ ผมจะ สนใจเรื่องงานศิลปะแบบหนัง รูปภาพแบบอะไรที่มันเป็นงานศิลป์อะวิกเตอร์เขาเกิดในช่วงเวลาที่มันค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ มันจะมีนักศึกษาออกมาเรียกร้องหาความยุติธรรม แล้วก็แบบความเสรีภาพทางการพูด freedom of expression อะไรอย่างนี้ คือ ตอนนั้นการเมืองกับการเรียนคือสองอย่างที่นักศึกษาในสมัยนั้นค่อนข้างสนใจ เป็นหลัก ความต่างก็มีตรงที่ว่า เราไม่รู้ว่าคนในเวลานั้นเขาคิดยังไง หรือว่าเป้าหมายชีวิตเขาในเวลานั้นมันไม่เหมือนกันสังคมมันแตกต่างมาก แล้วก็รัฐศาสตร์ ผมไม่ได้เรียนรัฐศาสตร์ ผมเรียนนิเทศ ผมเรียนเรื่องการแสดง ผมชอบดูหนังตั้งแต่เด็ก ชอบศึกษาเรื่องการแสดงอะไรแบบนี้แบบ อย่างแรกผมก็ คุยกับคุณหนิงบ่อย <laughs> คุณหนิงเขาเป็นผู้กำกับ ผมก็เจาะลึกเข้าไปในตัวละครเลยครับ ว่าแบบเขาเป็นคนยังไงทำไมถึงเขากล้าลุกขึ้นสู้ทำไมถึงเขาเชื่อในอุดมการณ์นี้ พ่อแม่เขาเป็นคนยังไง ถ้ามีตัวละครหรือคนในชีวิตจริงที่ผมสามารถไปเรียนรู้หรืออะไรอย่างนี้ ว่ามันจะทำให้ตัวละครนี้มันดีไซน์ออกมาตามที่ผู้กำกับต้องการครับ พอได้ คำตอบผมแล้ว ผมก็โอเคไปศึกษา อย่างแรกก็เริ่มอ่านหนังสือไทยอันหนึ่งชื่อว่าประชาธิปไตยบนเส้นขนาน ซึ่งมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับการเมืองในยุคสมัยนั้น ผมก็ต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับรัฐประหารทุกอันตั้งแต่ 2475 ไปถึงช่วงเวลาวิกเตอร์ ก็พอรู้ history แล้ว ผมก็ไปดูเรื่อง personality แบบไปดูเรื่อง sense ของเขา การใช้ชีวิตของเขา วิธีเดิน วิธีพูดของเขา ก็ต้องไปดูวิดีโอของคนยุคสมัยนั้น แล้วก็การแบบไปไฮปาร์กการไปพูดต่อหน้าคนแบบเป็นร้อยกว่าคน มันต้องหาความ confidence ในการขึ้นไปพูดอะไรอย่างนั้น นอกจากหนังสือไทยก็อ่านหนังสือฝรั่งมั่งก็ ก็ไปอ่านหนังสือของเจมส์บอลวิน คือเขาเป็นคนผิวสี แล้วเขาเป็น LGBT ด้วย เพราะเป็นสองอย่างที่สังคมในยุคสมัยนั้นอาจจะไม่ยอมรับ ผมก็เอามาใช้ในตัวละครผม เพราะตัวละครผมเป็นลูกครึ่ง แล้วเขาก็เป็น LGBT ด้วย เพราะเป็นสองอย่างที่สังคมในยุคสมัยนั้นอาจจะยอมรับยาก ก็ต้องขอบคุณ Be On Cloud ที่ส่งผมไปเรียนภาษาไทยกับครูมน ซึ่งเป็นครูคนหนึ่งที่เก่งมาก มันจะเริ่มจากการที่ผมอ่านหนังสือไทยที่ผมเพิ่งพูดเมื่อกี้ แล้วก็จะอ่านออกเสียงทุกวันวันละ 30 นาที เป็นเดือน 2 เดือน เพราะว่าครูเขาอยากให้ผม muscle memory มันชินกับการพูดภาษาไทยให้มันชินมาก แล้วพอได้บทปุ๊บ เราก็จะ work กับบทครับ ก็จะมีการต่อบทกัน แต่ว่าต่อแบบไม่มีอารมณ์ เพราะว่าเดี๋ยวผมกลัวว่าไป fix อารมณ์อะไรแบบนี้ แล้วทุกคำที่ผมอ่านในซีรีส์นี้ผมก็จะไปแปลหมดให้เข้าใจแบบละเอียด นึกภาพสำหรับแต่ละคำ เวลาท่องบทก็ต้องนึกภาพแต่ละคำแปลว่าอะไร มีซีนหนึ่งที่ผมชอบมาก ก็คือซีนเมื่อวันแรกที่ผมได้แสดงกับพี่อโป เพราะอยู่ใน schedule ของเราแล้วก็ มันจะสลับกันไปมาเรื่องของเวลา ตัวละครวิกเตอร์ มันชอบพี่ตินแล้วในซีนนั้น เขาก็จะมีการอยากไปเรียนรู้ภาษาฝรั่งเศสเพื่อที่จะ ทำให้พี่ตินแบบว้าวประทับใจในตัวเขาอยากทำอะไรที่ special สำหรับเขา แล้วเวลาผมฝึกซีนนี้ผมก็ต้องไป Google Translate ทุกคำในภาษาฝรั่งเศส ต้องโทรไปหาเพื่อนฝรั่งเศส <laughs> เอาบทไปให้เขา แล้วก็อัดเสียงแบบให้เขาอ่านบทในฝรั่งเศส แล้วผมก็อัดเสียงตรงนั้นเลย ผมก็เอากลับบ้านไป ผมก็ไปฟัง อ่านบทแล้วผมก็ Voici votre อะไรอย่างเงี้ย <laughs> Voici votre น้ำเต้าหู้เคี้ยวคุย ตลาดคลองเตย ไม่หวาน ไม่บ่ม ทำสดเมื่อเช้า หอมงาคั่ว อันเนี้ย ก็ฝึกไป เพราะว่าผมอยากให้ซีนนั้นแบบเป๊ะมาก เพราะว่าผมก็ อยากจะบอกว่าผมก็ตื่นเต้นครั้งแรกที่เล่นกับพี่อโป ผม ไม่อยากให้พี่เขาเห็นว่าผมแบบไม่ได้พยายามอ่ะ ก็ พยายามมากที่สุดที่ทำได้ ฝากติดตามตัวละครวิกเตอร์บุญเทิดทูนนะครับ ทาง WeTV และช่อง 7HD ทุกวันเสาร์ตอน 4 ทุ่มตรงนะครับ มาให้กำลังใจวิกเตอร์กันนะครับ